กาฬสินธุ์ไม่ได้มีดีแค่ไดโนเสาร์นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง เหมือนได้ย้อนกลับไปยุคจูราสสิกเลย นี่แหละครับความรู้สึกเวลาไปเยือนกาฬสินธุ์ เปิดบทแรกกันเลย เราจะพาย้อนเวลาไปดูประวัติศาสตร์สุดขลังของกาฬสินธุ์กันครับ ทริปนี้เราจะแวะ สาม ที่เด็ด ๆ ครับ ทั้งพิพิธภัณฑ์ เจดีย์โบราณ แล้วก็วัดบนเขา
ที่แรกเลยพิพิธภัณฑ์สิรินธรบอกเลยว่าที่นี่คือคลังฟอสซิลไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์สุด
จากนั้นไปต่อกันที่พระธาตุยาคูครับ เจดีย์เก่าแก่สมัยทวารวดี ที่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็ไปวัดพุทธนิมิตภูข่าว ไปดูพระนอนแกะสลักบนหน้าผา อายุกว่าพันปี สุดยอดมาก
เอาละครับ พักเรื่องประวัติศาสตร์มาสูดอากาศบริสุทธิ์กับธรรมชาติสวยๆ ของกาฬสินธุ์กันบ้าง บทนี้จัดเต็มเรื่องวิวสวยๆ ครับ ทั้งเขื่อน ภูเขา อ่างเก็บน้ำ แล้วก็หน้าผา เขื่อนลำปาวนี่แหละครับ ที่พักผ่อนหย่อนใจสุดฮิตของคนที่นี่เลย น้ำกว้างสุดลูกหูลูกตา แล้วถ้าอยากเห็นวิวเขื่อนแบบเต็มๆตานะครับ ต้องมาที่สะพานเทพสุดาเลย สวยมาก
ส่วนใครเป็นสายขึ้นเขาต้องไม่พลาดภูสิงห์เลยครับ จุดชมวิวคือสวยตะลึงจริง
ถ้าอยากหาที่นั่งชิลๆเงียบๆ อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนี่แหละครับ ตอบโจทย์เลย และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือผานางเองครับ เป็นหน้าผาหินปูนที่รูปทรงสวยแปลกตามาก เที่ยวจนทั่วแล้วมาปิดท้ายด้วยการไปสัมผัสวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนที่นี่กันครับ บทนี้เราจะพาไปดูของดีของเด็ด ทั้งหมู่บ้านทอผ้าไหม แล้วก็ไปเดินตลาดกันครับ ไปดูผ้าไหมแพรวากันครับ สวยงามวิจิตรสมกับเป็นราชินีแห่งไหมไทยจริง ปิดท้ายวันด้วยการเดินเล่นหาของกินอร่อยๆ ที่ถนนคนเดินกาฬสินธุ์บรรยากาศคึกคักสุด ๆ เห็นไหมครับว่ากาฬสินธุ์มีอะไรมากกว่าที่คิด แล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรเราบ้าง
ที่นี่คือส่วนผสมที่ลงตัวครับ ได้ทั้งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ย้อนไปเป็นล้านปี และได้พักผ่อนกับธรรมชาติ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีใครอยากเก็บกระเป๋าไปกาฬสินธุ์กันบ้างหรือยังครับ